เราคือธาตุชีวิตที่ไม่มีรูปร่างนะ แต่เป็นเนื้อธาตุต้นกำเนิดนะ เป็นธาตุต้นกำเนิดที่เพียวมากบริสุทธิ์มาก มันใสมากเลย เราคือธาตุตัวเนี้ย ธาตุที่ก่อนจะมีทั้งจักรวาลน่ะ เราคือธาตุตัวเนี้ย เข้าใจไหม พวกเราลองลบจักรวาลทิ้งให้หมดดูสิ ลบความมืดความสว่างดวงดาวดวงอาทิตย์หลุมดำลบทิ้งให้หมดเลยดูสิ เศษฝุ่นทั้งหลายลบทิ้งให้หมด เอาเป็นว่าลบทุกอย่างทิ้งให้หมดเลย มันเหลือสิ่งหนึ่งคือความใสๆบริสุทธิ์มาก มันเป็นธาตุดั้งเดิมอะ ธาตุตัวเนี้ยมันไม่มีอะไรเลยในนั้นอะ มันมีแต่ความใสความบริสุทธิ์อะ เนี่ยเราคือธาตุตัวเนี้ย และในนี้มันไม่มีกาลเวลา และในนี้มันก็ไม่มีระยะทางด้วย เราคือไอ้ธาตุตัวเนี้ย ในวันที่อาจารย์ได้ทวนกระแสมารู้ข้างใน จนมัน มันได้เห็นความจริงของอาการทั้งหลายที่เราอาศัยมันอยู่เนี่ย มันไม่ใช่เรา เห็นไอ้เสียงที่พูดอยู่เนี่ย มันไม่ใช่เรานะ ไอ้เสียงเนี่ย และเสียงนี้มันก็ไม่ใช่เสียงด้วย มโนภาพก็ไม่ใช่มโนภาพ อารมณ์ก็ไม่ใช่อารมณ์ ที่รู้อยู่นี้มันก็ไม่ใช่อาการรู้ ทั้งหมดนี้มันเป็นเพียงอาการไหวตัวที่มันอยู่รอบนอก มันไม่ใช่เรา พอเห็นมันได้แบบนี้ธาตุธาตุชีวิตข้างในมันตื่น มันตื่นมันเห็นอาการเหล่านี้ไม่ใช่เรา เนี่ยที่พูดอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เราพูดนะมันเป็นอะไรบางอย่างที่มันกระเพื่อมโดยธรรมชาติของมันน่ะ พอมันตื่นมันเห็นความจริงนี้มันขาดออกมา ตอนที่ธาตุชีวิตของอาจารย์หลุดออกมาจากอาการเหล่านี้นะ มันหลุดขาดออกจากกันเลยนะ มันเห็นชัดเลยว่าเราไม่เราไม่ใช่คนนะและเราก็ไม่เคยมีรูปร่าง และมันไม่มีภาษาเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นเราด้วย ธรรมชาตินี้มันไม่มีเราอยู่ในนี้นะ แต่มันคือเรานั่นแหละ เอาเป็นว่าเราคือไอ้ อะไรบางอย่าง ซึ่งใสมากบริสุทธิ์มากแล้วมีแล้วมันเป็นธาตุต้นกำเนิดอะเราคือต้นธาตุต้นชีวิตเป็นเรียกว่าเป็น แก่นชีวิตเป็นธาตุชีวิตอะพวกเราคือไอ้ธาตุชีวิตตัวเนี้ย พอมันหลุดออกมาได้แจ้งประจักษ์น้ำตาไหลแล้วมันมีความรู้สึกว่า โอ้จะบอกมนุษย์ยังไงเนี่ยพวกเรามาหลงอะไรกันมันไม่มีอะไรเป็นเราสักอย่างมันไม่มีอะไรมีตัวมีตนอยู่จริงๆมันเป็นความรู้เดียวที่พวกเราทุกคนมี มันไม่ได้แบ่งแยกด้วยอะไรไอ้ตัวเนี้ย แก่นชีวิตหรือธาตุชีวิตพวกเราเนี่ยพวกเรามีกันทุกคนอยู่แล้ว แต่พวกเรากลับไม่มีใครได้มาเรียนรู้วิชานี้ แต่มีแต่ไปเรียนรู้วิชาข้างนอกได้ด็อกเตอร์มาแปดสิบใบ รู้ไหม สุดท้ายเราก็ตาย ไอ้ก้อนร่างกายนี้มันตายแน่ๆ แล้วเราไปไหนต่อ รู้ไหม ถ้าชีวิตเราไม่เคยเกิด ถ้าชีวิตเราไม่เคยตาย ถ้าชีวิตนะตราบใดที่มันยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร พูดอีกแบบหนึ่ง ตราบใดก็ตามที่เรายังไม่รู้แจ้งว่าเราคือธาตุชีวิตอันว่างเปล่าใสบริสุทธิ์มากๆ ตราบใดที่เรายังไม่รู้แจ้งในความจริงนี้ ตราบใดก็ตามที่เรายังมาอาศัยสิ่งต่างๆเพื่อเรียนรู้อยู่ ตราบใดก็ตามที่เรายังเรียนรู้สิ่งต่างๆภายนอกอยู่ ตราบนั้นถ้าชีวิตจะยังคงไปอาศัยร่างกายใหม่ พอร่างกายนี้ตายไป ถ้าชีวิตก็ไปอาศัยอยู่ในร่างกายอื่น จังหวะนั้นมีปลากำลังวางไข่ เราก็ไปอยู่ในไข่เลย เราก็ไปเกิดเป็นปลา เกิดเป็นหมึก เป็นกุ้ง เป็นปู เราไปเกิดเป็นสัตว์น้ำ แล้วเวียนเป็นเกิดเป็นสัตว์น้ำอยู่ในนั้น โอ้โห นาน เปลี่ยนร่างกายไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ได้ร่างกายนี้โดนเขากิน เปลี่ยนร่างกายใหม่ได้ร่างกายนี้โดนเขากิน เปลี่ยนร่างกายใหม่อยู่เงี้ย กินเขาบ้างเขากินเราบ้าง กินเขาบ้างเขากินเราบ้าง กลับไปกลับมา เกิดมาเพื่อมาหากิน เป็นสัตว์น้ำอยู่ตั้งนานเลย เปลี่ยนร่างกายหนึ่งมาไม่รู้กี่ล้านร่างกายแล้ว เข้าใจไหม เราก็ได้ร่างกายเป็นสัตว์ใต้ดิน โอ้ย เปลี่ยนร่างกายสัตว์ใต้ดินมาก็เยอะมาก เปลี่ยนร่างกายเป็นสัตว์บก เปลี่ยนร่างกายเป็นสัตว์ปีก กว่าจะได้มาเป็นมนุษย์นี่ยากแสนยาก ในวันที่รู้ไหมว่าในวันหนึ่งถ้าพวกเราฟังเทปอาจารย์มากๆนะ จนพวกเราเกิดถ้าชีวิตเรามันตื่น แล้วมันหลุดออกมาจากเนี่ยอาการเหล่านี้ร่างหลุดออกมาจากร่างกายนี้ หลุดออกมาจากเสียงนี้ มโนภาพอารมณ์อาการรู้เนี่ย มันหลุดออกมาจากอาการเหล่านี้เลย มันเหลือแต่ความบริสุทธิ์เพียวๆ ที่มันไม่มีภาษาพูดเลยเนี่ย เมื่อพวกเราหลุดออกมาได้แจ้งจิต มันจะสว่างจ้าไปหมดเลย เหมือนกับว่าทุกอย่างมันสว่างไสว มันเห็นหมดเลย มันรู้ไปหมดเลยนะ บางคนเห็นว่าเราเคยเกิดมาเป็นอะไรบ้าง เห็นด้วยว่าทุกคนคิดอะไรอยู่ เห็นได้ด้วยบางคน เห็นได้ว่าจิตของใครเป็นแบบไหน เห็นได้หมดเลย เห็นแม้กระทั่งอนาคตว่าพวกเราจะเป็นยังไง บางคนเห็นได้แบบนั้นเลยนะ บางคนก็ไม่เห็น บางคนก็เห็นแล้วแต่นะ อันนี้เป็นของเล่น อย่าสนใจ เอาผ่านไป เอาไอ้ตัวนี้ดีกว่า ไอ้ของเล่นน่ะ อย่าไปสนใจมาก เอาไอ้ตัวนี้ก่อน ประเด็นคือความรู้นี้ มันเป็นความรู้เดียวที่มันไม่มีใครสอน พวกเราเกิดมาจนอายุป่านนี้ พวกเราก็ไม่เคยรู้จัก วิชาแก่นชีวิต ว่าธาตุชีวิตแท้ๆของพวกเราคืออะไร มันธาตุชีวิตเรามันอยากรู้ว่าตัวเองเป็นอะไร คือพวกเราอยากรู้ว่าเราเป็นใครกันแน่ เราคืออะไร เราเกิดมาได้ยังไง แล้วเราต้องการอะไร ทำไมเราต้องมาเกิดเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมาทำอะไรกันแน่เนี่ย เกิดมาก็มาเป็นธาตุร่างกาย เป็นธาตุความคิดมโนภาพอารมณ์ เกิดมาเป็นธาตุของเงิน เป็นธาตุของโลกใบนี้ เหมือนโดนขังอ่ะ เราเกิดมามาโดนขังอยู่ในร่างกาย โดนขังอยู่ในความคิดนึกอารมณ์ โดนขังอยู่ในโลกใบนี้ แล้วก็เกิดแล้วก็ตาย แล้วก็เกิดแล้วก็ตาย เป็นอยู่เงี้ย แต่ธาตุชีวิตเราไม่เคยเป็นอะไรนะ เขาแค่มาอาศัยอยู่ในภาชนะ พอภาชนะนี้ตาย ธาตุชีวิตเขาไม่ได้เป็นอะไรหรอก เขาก็ไปอาศัยภาชนะใหม่ เพื่อจะเรียนรู้ว่าตัวเองเป็นอะไร แต่พอไปอาศัยเกิดในภาชนะต่างๆ กับทุกคนบนโลกใบนี้กลับมาสอนกันว่า ต้องคิด ต้องจำ ต้องหาอยู่หากิน ต้องหาสามีภรรยา ต้องมีลูกมีครอบครัว คือขยายเผ่าพันธุ์ <laughs> ไม่เคยมีใครเลยมาสอนว่าเราคือธาตุชีวิตนะ ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์มากนะ เนี่ยร่างกายนี้ไม่ใช่ร่างกายเรานะ เนี่ยที่พูดอยู่นี้นี่ก็ไม่ใช่เสียงของเรานะ มันเป็นเพียงอาการปรุงแต่งนะ มันคิดเอาเองนะเนี่ย ความคิดที่มันคิดอยู่ในใจเนี่ย มันเป็นเพียงอาการของธรรมชาตินะ ไม่ใช่เรา มโนภาพที่นึกนี่ก็ไม่ใช่เรานะ อารมณ์ก็ไม่ใช่อารมณ์ของเรานะ ที่รู้อยู่นี่ก็ไม่ใช่อาการรู้ของเรานะ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงอาการของธรรมชาตินะ มันรู้ของมันเอง เห็นได้ไหม มันคิดของมันเอง มันนึกของมันเอง เห็นได้ไหม มันมีอารมณ์พอใจของมันเอง บางทีมันก็มีอารมณ์ไม่พอใจของมันเอง แล้วมันก็ปรากฏเอง แล้วมันก็หายไปเอง เห็นได้ไหม โอ้ยถ้ามีใครมาสอนแบบนี้พวกเราคงเข้าถึงธาตุชีวิตตั้งนานแล้ว แต่ไม่มีใครสอน เพราะงั้น อาจารย์เองจึงได้สร้างเทปเรื่องของแก่นชีวิตนี้ให้กับพวกเราได้ฟังจะทำไปเป็นร้อยเทปเลยแหละ ตอนนี้ทำวันละสองเทปทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวัน จะพยายามทำให้ได้มากที่สุด เพื่อให้ไว้เป็นมรดกของโลกใบนี้ ใครก็ตามที่ได้มาฟังเทปของอาจารย์เรื่องแก่นชีวิตนี้ พวกเราจะพ้นจากโลกใบนี้ พวกเราจะไม่กลับมาเกิดอีกแล้ว แล้วพวกเราจะรู้ความจริงว่ามันไม่มีอะไรเลย เป็นเราเป็นของของเราสักสิ่งสักอย่างบนโลกใบนี้ ดินก็ไม่ใช่ของของเรา น้ำโลกใบนี้ไม่ใช่ของของเรา โลกใบนี้วันหนึ่งมันจะแตกสลาย แม้แต่ร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ร่างกายของเรา เป็นเพียงภาชนะที่ธาตุชีวิตเรามาใส่ชั่วคราวเพื่อจะเรียนรู้ธาตุตัวเอง ร่างกายนี้เดี๋ยวมันก็แตกสลาย ช่วงที่ร่างกายนี้ก่อนจะแตกสลาย เราควรจะรีบมารู้จักแก่นชีวิต เพราะถ้าเรายังไม่รู้จักแก่นชีวิตเรา ร่างกายเกิดตายก่อนนะ เป็นอะไรขึ้นมาก่อน ปึ้ง ถ้าชีวิตเรามันจะล่องลอยไปหาภาชนะร่างกายใหม่ แล้วมันก็จะเกิด ส่วนใหญ่เกิดเป็นสัตว์ การที่จะมาเกิดเป็นร่างกายมนุษย์ยากมาก บอกให้ยากสุดๆ เราโชคดีได้มาเป็นมนุษย์ตอนนี้ รีบเข้าใจ ธาตุชีวิตของตัวเองซะ เข้าใจนะ เรียนรู้ข้างใน อย่าไปเรียนรู้ข้างนอก เราเรียนรู้ข้างนอกมา ทั้งชีวิตแล้ว เรียนรู้มานานแสนนานแล้ว แต่ข้างในเราไม่เคยเรียนรู้เลย จงเข้ามาเรียนรู้ข้างใน จำไว้นะ ทีนี้ เมื่อโลกใบนี้ไม่เคยสอนให้พวกเรามารู้ข้างใน พวกเราจึงหลงวุ่นวายกับการเรียนรู้ข้างนอกแล้วก็ทุกข์ พวกเราดิ้นรน อยู่ในโลกแห่งความปรุงแต่ง เราคิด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 จนเป็นโรคเครียดโรคประสาทโรคไมเกรนโรคซึมเศร้าโรค เส้นเลือดอุดตันโรคเส้นเลือดแตกความดันสูงความ โรคเบาหวานโรคมะเร็งเราเป็นโรคทุกอย่างเพราะเราคิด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 จนเครียด ยิ่งเราคิดเท่าไหร่นะ ถ้าชีวิตเนี่ยมันสร้าง ความคิดขึ้นมาสร้างมโนภาพสร้างอารมณ์สร้างอาการรู้ขึ้นมาเพื่อมาไว้ใช้ปรุงแต่งเรียนรู้ ทุกอย่าง เรียนรู้ข้างนอกด้วยและก็มาเรียนรู้ข้างในด้วย แต่ไม่เคยมีใครพาเรียนรู้ข้างในก็เลยเรียนรู้แต่ข้างนอก ก็เลยอาศัยไอ้สิ่งเนี้ยเรียกว่าเครื่องมือตัวเนี้ยอาศัยเครื่องมือที่เป็นความคิดเนี่ยคิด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 เนี่ยเสียงที่อาจารย์พูดอยู่นี้นี่แหละ คือความคิด เราอาศัยเสียงที่มันพูดอยู่ในใจตลอดนี่แหละพูดนั่นพูดนี่พูดแต่เรื่องเดิมๆคิดแต่เรื่องเดิมๆนะคือเราพูดในใจว่า เมื่อไหร่เราจะรวยเนี่ยเมื่อไหร่เราจะหายป่วยทำยังไงดีเราถึงจะมีเงินมากกว่านี้ทำยังไงดีถึงจะใช้หนี้หมด โอ้ยเครียดจังเลยเบื่อจังเลยเซ็งจังเลยเมื่อไหร่จะรวยสักทีเมื่อไหร่จะขายของได้กำไรทำไมขายของไม่เคยได้กำไรทำไมคนมาซื้อของน้อยจังเลย ทำแบบนี้เราก็ไม่มีตังค์ใช้นี่สิเราจะกินอะไรเป็นอาหารเราจะอยู่ยังนี่เราคิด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  จนเครียดจนสมองแตกจนเป็นโรคประสาทโรคนอนไม่หลับแล้วโรคภัยไข้เจ็บก็ตามมาอีกเพียบเลย เราไม่รู้เลยว่าไอ้ความคิดเนี่ยมันไม่ใช่ความคิดของเรา เราไม่รู้เลยว่าพวกเราคือธาตุชีวิตที่ว่างเปล่าใส บริสุทธิ์ โลกใบนี้มันเหมือนโรงละครนะ โลกใบนี้มันเหมือนความฝัน รู้ไหมว่า เรานอนหลับแล้วเราก็ฝัน เราฝันว่าเรามีร่างกายนี้เราฝันว่าเนี่ยเรากำลังคิดเรื่องงาน เราฝันว่าเรากำลังวุ่นวายกับการหาอยู่หากิน เราฝันว่าเรามีลูกมีครอบครัวมีภาระมากมายเราต้องดิ้นรนมากมายเรากำลังทุกข์มากอย่างนั้นอย่างนี้ รู้ไหมทั้งหมดนี้มันเป็นความฝัน มันไม่มีอะไรเป็นเราสักอย่างเรารู้ได้ไหม ถ้าพวกเราเพียงแต่สังเกตแล้วเข้าใจให้ได้ว่าทั้งหมดนี้ไม่มีอะไรเป็นเราสักอย่าง แล้วตื่น พาธาตุชีวิตของพวกเราตื่นซะ ถ้าพวกเราเพียงแต่เข้ามารู้ข้างในแล้วสังเกตดู สังเกตดูว่าไอ้เสียงที่พูดอยู่เนี่ยใครพูดเนี่ยเสียงที่อาจารย์พูดอยู่ตอนนี้ใครพูด เพียงแค่สังเกตอย่างเงี้ย ถ้าเราเห็นว่ามันพูดของมันเองได้เมื่อไหร่นะ มันจะเกิดความรู้ปิ้งโอ้ยเฮ้ยมันพูดเองเหรอแล้วมันแล้วมันจะหลุดออกมาเลย แล้วพวกเราจะน้ำตาร่วงโล่งพวกเราจะเริ่มเห็นความจริง ว่าพวกเรามาติดอยู่ในโรงละครหัวโขน เรามาสวมหัวโขนเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงรู้ไหม ถ้าชีวิตของพวกเรา เขาไม่ได้มีรูปร่าง เขาไม่มีรูปร่าง มันกลืนเป็นเนื้อเดียวกันกับความว่างเปล่าใสๆในเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ย กลืนไปทั้งจักรวาลเลย ความว่างเปล่าใสๆที่อยู่ต่อหน้าเราเนี่ย ลมอากาศอาศัยอยู่ในความว่างเปล่าใสๆข้างหน้าเราเนี่ย อากาศออกซิเจน อากาศคาร์บอนไดออกไซด์ ถ้ามันเคลื่อนตัว อากาศเคลื่อนตัวเกิดอะไรขึ้น เกิดลมใช่ไหม ถ้ามันเคลื่อนตัวเร็วมากแรงมาก เกิดลมพายุเฮอริเคนทอร์นาโดถูกไหม มันอากาศที่เคลื่อนตัวเร็วแรงมากเนี่ย มันทำลายทุกสรรพสิ่งได้หมดถูกไหม แต่มันทำลายความว่างเปล่าใสๆไม่ได้ ตรงนี้เข้าใจได้ไหม อากาศหรือลมพายุ หรือดินหรือน้ำหรือต้นไม้หรือผู้คนหรือสรรพสัตว์ล้วนอาศัยอยู่ในความว่างเปล่าใสๆ ดวงดาวทั้งหลายดวงอาทิตย์หลุมดำเศษฝุ่นดวงดาวมากมายทั้งจักรวาลทั้งกาแล็กซี่อาศัยอยู่ในความว่างเปล่าใสๆ ความมืดก็อาศัยอยู่ในความว่างเปล่าใสๆ ความสว่างก็อาศัยอยู่ในความว่างเปล่าใสๆ ทุกอย่างแปรปรวนเปลี่ยนแปลง เกิดแล้วก็แตกสลาย ดวงอาทิตย์เกิดขึ้นมาแล้วก็แตกสลาย ดวงดาวทั้งหลายชนกันเกิดระเบิดแตกสลาย วัตถุธาตุทั้งหลายเกิดขึ้นมาแล้วก็แตกสลาย แต่มันมีธรรมชาติหนึ่งไม่เคยเป็นอะไรเลย นั่นคือความว่างเปล่าใสๆบริสุทธิ์มากเป็นธาตุดั้งเดิม เอาเป็นว่าทุกอย่างอาศัยอยู่ในความว่างเปล่าใสๆอันเป็นต้นธาตุ อันเป็นธาตุต้นกำเนิด เข้าใจไหม เหมือนว่าต้นไม้ก็เกิดขึ้นมาจากแผ่นดิน แผ่นดินคือธาตุต้นกำเนิดเป็นฐานเป็นเบส ต้นไม้เกิดขึ้นมาใช้ระยะเวลาเติบโตงอกงามออกดอกออกผลใหญ่โตงดงามมาก แล้วต้นไม้ก็แก่แล้วก็ตายลงไป กลายเป็นแผ่นดินเหมือนเดิม จะมีต้นไม้เกิดขึ้นมาจากแผ่นดินมากมายขนาดไหนแต่สุดท้ายต้นไม้ทั้งหลาย ก็แก่แล้วก็ตายแตกสลายกลายเป็นแผ่นดินเหมือนเดิมถูกไหมเกิดมาจากแผ่นดินสุดท้ายก็กลายเป็นแผ่นดิน ถูกไหม สิ่งมีชีวิตทั้งหลายร่างกายพวกเราเนี่ยร่างกายสัตว์ร่างกายเรา เหยียบย่ำอยู่บนแผ่นดินถูกไหม ใช้ชีวิตอยู่บนแผ่นดิน จนสุดท้ายร่างกายนี้แก่เจ็บ แล้วก็ตายลงไป ร่างกายของคนและสัตว์กลายเป็นแผ่นดินเหมือนเดิม เข้าใจไหม อะไรก็ตามเกิดมาบนแผ่นดินย่อมสลายคลายคืนสู่แผ่นดินเหมือนเดิม แผ่นดินไม่ได้เป็นอะไรนะ เข้าใจไหมแผ่นดินเป็นฐาน ทุกสรรพสิ่งทั้งจักรวาลเช่นกัน เกิดขึ้นมาจากต้นธาตุเป็นธาตุใส บริสุทธิ์มากๆเป็นเบสเป็นฐาน เมื่อทุกอย่างเกิดขึ้นมาจากความว่างเปล่าใสๆ มันจะแปรปรวนเปลี่ยนแปลงจนสุดท้ายมันแตกสลายแล้วมันรวมตัวใหม่ขึ้นมาใหม่เป็นรูปร่าง แล้วก็แปรปรวนเปลี่ยนแปลงแตกสลายรวมตัวใหม่เป็นรูปร่างขึ้นมาเป็นดวงดาว แปรปรวนเปลี่ยนแปลงแล้วก็แตกสลายมันจะเป็นยังไงก็ช่างเหอะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ล้วนปรากฏแตกสลายอยู่ในความว่างเปล่าใสๆ หรือจะโยนระเบิดปรมาณูใส่เข้าไปในความว่างเปล่าใสๆระเบิดรุนแรงทำลายดวงดาวทำลายทุกสรรพสิ่ง แต่รู้ไหม มันทำอะไรความว่างเปล่าใสๆอันเป็นธาตุต้นกำเนิดไม่ได้ นั่นแหละ ธาตุใสๆที่ กลืนเป็นเนื้อเดียวกันกับทุกสรรพสิ่ง นี่คือต้นธาตุเป็นธาตุต้นกำเนิดเราคือไอ้ธาตุตัวนี้แหละ เราเป็นธาตุชีวิตพวกเรานึกภาพว่าถ้าพวกเราไม่มีร่างกาย รู้ไหมว่ามันไม่ทุกข์เลย เราเคยธาตุตัวเนี้ยที่ไม่มีรูปร่าง ไม่มี ร่างกายเลย ไม่ไปไม่มาด้วยเป็นเนื้อเดียวกันกับทุกสรรพสิ่ง ไม่มีการไปไม่มีการมาในเนี้ย ในนี้เนี่ยไม่มี ร่างกายใดๆอยู่ในนี้ได้ ร่างกายมีไว้ใช้อยู่ในโลกสมมุตินี้อยู่ในโลกใบนี้ เสียงนี้ ก็มีไว้ใช้อยู่ในโลกใบนี้ ในธาตุบริสุทธิ์ไม่มีเสียง ไม่ต้องอาศัยเสียงไม่ต้องมีรูปร่างด้วย เป็นธาตุชีวิตที่ไม่ต้องอาศัยอะไรเลย แต่ในโลกสมมุตินี้ในโลกมนุษย์นี้มันต้องอาศัยเสียงถูกไหมในการสื่อสารใช่ไหม อาศัยมโนภาพในการสื่อสารใช่ไหม แต่ในนั้นไม่มีอะไรเลยนะไม่ต้องอาศัย ในโลกมนุษย์นี้อาศัยอารมณ์พอใจไม่พอใจอารมณ์สงบอาศัยอารมณ์ พอถูกใจเป็นไปอย่างที่เราคิดเรานึกก็มีอารมณ์สุข พอไม่เป็นอย่างที่เราคิดเรานึกก็เกิดอารมณ์ทุกข์ หรือบางทีก็มีอารมณ์เฉยๆอยู่ โลกมนุษย์ต้องอาศัยอารมณ์ในการสื่อสารกัน แต่รู้ไหมในธาตุชีวิต ในนั้น มันไม่ต้องอาศัยอารมณ์เลยแล้วมันไม่มีอารมณ์ด้วยในนั้นนะ มันพ้นไปเลยอะ รู้ไหมในโลกมนุษย์นี้ต้องอาศัยอาการรับรู้เนี่ยเสียงที่อาจารย์พูดเนี่ยมันก็ไปกระทบ รู้ไหมตอนนี้พวกเรากำลังรับรู้อยู่ถูกไหมธาตุชีวิตมันมีอาการอาการที่รับรู้เนี่ย มันเป็นอาการของธาตุชีวิตนั่นแหละ มันเป็นเพียงอาการนะไม่ใช่ธาตุชีวิตนะเป็นเพียงเครื่องมือ เอาเป็นว่าเสียงก็ดีมโนภาพก็ดีอารมณ์ก็ดี อาการที่รับรู้อยู่นี้ก็ดีทั้งหมดนี้เป็นเพียง อาการ ที่เกิดขึ้นมาจากธาตุชีวิตเป็นเครื่องมือ มีไว้ใช้อยู่ในโลกมนุษย์ เราเห็นได้ก็เพราะอาการรู้นี่แหละเราได้ยินเสียงก็เพราะอาการรู้ทั้งหมดมันทำงานเองนะ เราได้กลิ่นก็เพราะอาการมันรับรู้มันรับรู้ถึงกลิ่นมันรับรู้ถึงรสชาติมันรับรู้ถึง ความเย็นความร้อน มันทำหน้าที่รับรู้ทุกครั้งที่คิดอยู่ในใจมันก็รับรู้ทุกครั้งที่นึกก็รับรู้ทุกครั้งที่มีอารมณ์ ธาตุตัวนี้เขาก็ทำหน้าที่รับรู้ แต่ทั้งหมดนี้ เป็นเพียงเครื่องมือที่มีไว้ใช้อยู่ในโลกใบนี้แค่นั้น ในธาตุชีวิตอันว่างเปล่าใส บริสุทธิ์นั้น มันเหมือนอีกมิติหนึ่งเลยนะ แต่อย่าไปบอกอย่าไปหาว่ามันเป็นมิตินะมันไม่ใช่มิติหรอก <laughs> มัน โอ้โหมันเป็นธาตุต้นกำเนิดมันเป็นต้นธาตุจะเรียกว่ามิติศูนย์เลยก็ได้ ในนั้นไม่มีการอะไรการเวลาไม่มีระยะทางด้วย ไม่มีอะไรเลยบริสุทธิ์มากสุดๆใส สุดๆบริสุทธิ์สุดๆมันไม่มีทุกข์เลยมันมีแต่ความเบิกบานอิ่มเอมสดใสผ่องใสตื่นอยู่ตลอดก็ด้วยตัวของมันอ่ะ โอ้ยมันเลิศมากมันยิ่งใหญ่มากแล้วมันเป็นตลอดเลยนะ มันมีอยู่ตลอดกับพวกเราตลอดแหละแต่พวกเรากลับไม่สนใจไม่เห็นมันเราไปอาศัยไอ้เสียงเนี่ย เราไปอาศัยมโนภาพไว้ใช้ในโลกใบนี้อาศัยอารมณ์อาศัยอาการรู้เนี่ยไว้ใช้อยู่ในโลกใบนี้นะ แต่ในนั้นมันไม่ต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้ มันก็เรียกว่ามันพ้นไปจากโลก วิธีการที่พวกเราเข้าเข้าถึงธาตุชีวิตนี้ พวกเราแค่อย่ายึดไอ้เสียงเนี่ยเพียงแต่เห็นให้ได้ว่าไอ้เสียงเนี่ยเนี่ยมันพูดของมันเองเนี่ย มันคิดอยู่ในใจเราแค่สังเกตอยู่ข้างในใจ เห็นมันคิด เราเล่นแบบนี้ก็ได้จริงๆแล้วเราแค่ฟังเทปอาจารย์นะ จริงๆเราแค่ฟังเทปอาจารย์ ฟังทุกวันฟังทุกวันฟังตลอดเวลาฟังจนกว่าจะหลับเลย ฟังจนเสียงอาจารย์มันดังอยู่ข้างในเราตลอด ดังอยู่ในจิตเราตลอดเวลาเมื่อไหร่ นั่นแหละนั่นแหละพวกเราจะเริ่มเบาเริ่มโล่งเริ่มเบาเริ่มโล่งยิ่งฟังยิ่งเบายิ่งโล่งยิ่งฟังยิ่งเบายิ่งโล่ง โล่งโล่งนั่นแหละคือการที่ธาตุชีวิตเราได้หลุดออกมาจาก จากอาการเหล่านี้ เบาโล่ง ฟังต่อไปเข้าใจเข้าใจสมมติว่าเข้าใจ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะเบาโล่งน้ำตาแตกนะ ฟังต่อไปจนเข้าใจปิ้งโอ้ยมันไม่มีเรานี่ เนี่ยเสียงเนี่ยมันมันไม่ใช่เสียงของเราเนี่ยเกิดความรู้ขึ้นมาเสียงนี้เหรอที่มันให้ค่ากับทุกอย่าง ร่างกายนี้มีขึ้นมาเพราะเสียงนี้มันบอกว่านี่คือแขนคือขาแต่สิ่งนี้ไม่ได้พูดว่าเป็นแขนสิ่งนี้ไม่ได้พูดว่าเป็นขามีแต่ไอ้เสียงนี่แหละที่มันคิดอยู่เนี่ยมันพูดอยู่เนี่ย มันให้ค่าว่านั่นคือบ้านทั้งทั้งที่สิ่งนั้นไม่มีชื่อให้ค่าว่านี่คือกำแพงทั้งทั้งที่สิ่งนั้นไม่มีชื่อเสียงนี้บอกว่านั่นคือรถของเราสิ่งนั้นไม่มีชื่อ เสียงนี้บอกว่านั่นคือต้นมะขามต้นกล้วยสิ่งนั้นไม่มีชื่อ พวกเราลองมองดูสิกว่าสายตามองจากซ้ายไปขวามองให้ทั่วโลกใบนี้ลองมองดูสิ มันจะมีแต่รู้แบบว่างๆรู้แบบไม่มีเรื่องราวรู้แบบไม่มีใครรู้อะ มันรู้ของมันเองอะสังเกตได้ไหม มันได้ยินเสียงของมันเองอะตอนนี้ดูสังเกตดูตอนนี้สิมันได้ยินเสียงของมันเองอะถูกไหม เนี่ยถ้าเราเพียงแค่สังเกต แค่สังเกตอยู่ข้างใน ฟังเทปอาจารย์มากๆแล้วแค่สังเกต เอ๊ะมันได้ยินของมันเองเลยเนี่ย เอา เอามันได้ยินของมันเองจริงด้วย เฮ้ยแล้วเราอยู่ไหน เนี่ยถามตัวเองแบบนี้นะ จนกว่าธาตุชีวิตมันจะตอบเอง เราเห็นเสียงที่มันพูดอยู่เนี่ยเฮ้ยมันพูดของมันเองอะ เฮ้ยมันพูดของมันเองจริงด้วย เฮ้ยมันนึกเอง เฮ้ยมันมีอารมณ์เอง เอ้าอารมณ์มันเกิดเองมันหายเองของมัน เฮ้ยเราไม่ต้องทำอะไรเหรอ เอาแล้วทำไมเราไปโง่ทุกข์กับไอ้เสียงนี้ทำไมทั้งนั้นน่ะ เฮ้ยเราเกิดน้ำตาไหลเอาเราเราไปโง่ยึดอารมณ์ทุกข์ทำไม เอาอารมณ์ทุกข์มันเกิดเองมันหายเอง เอาแสดงว่าอารมณ์เหล่านี้มันไม่ใช่ของของเรา เฮ้ยแบบนี้ก็สบายสิมันจะเกิดความรู้ปิ้งน้ำตาไหลเบาโล่ง นี่คือลักษณะที่มันเริ่มคลายออก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คลายออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คลายออก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าใจเข้าใจยิ่งเข้าใจ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คลายออก ห้าสิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เข้าใจไปเรื่อยจนเข้าใจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะคลายออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เข้าใจไปเรื่อยว่ามันไม่มีอะไรเป็นเราเลยเข้าใจไปเรื่อยน้ำตาแตกน้ำตาไหลไปเรื่อยนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะคลายออกมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ จนเข้าใจไปเรื่อยจนมันเห็นตลอดเวลาของมันจนสุดท้ายมันหลุดออกมา ตักกำลังกินข้าวอยู่ตักอาหารทำท่าโอ้คือเรามานั่งที่โต๊ะไงอาหารก็วางเต็มโต๊ะเราก็เห็นโอ้โห หมูหมูทอดกระเทียมน่ากินมาก หมูผัดกระเทียมน่ากินด้วย ผัดผักบุ้งก็น่ากินเราเห็นแล้วเราก็น้ำลายไหล เราก็เลยตัก หมูผัดกระเทียมมา มาลอง มาลองชิมดู พอตักหมูกระเทียมตักใส่ปาก ปุ๊บ ลิ้นสัมผัสปั๊บกำลังเคี้ยว มันเกิดรู้สึกถึงความอร่อยอ่ะ มันรับรู้ของมันเองอ่ะ สังเกตได้ไหมถ้าเราเห็นได้ว่าเอ้า เฮ้ยมันรู้ของมันเองเราเกิดความเข้าใจในขณะจิตนั้นที่มันรู้กึก มันรู้ถึงรสชาติเองปึ๊ก แล้วมันก็คิดให้ข้าว่าโหอร่อยจังเลย มีเสียงพูดขึ้นมาปั๊บขนาดนั้นทั้งเสียงทั้งความรับรู้ทั้งอาการที่รู้เนี่ยปึ้งขนาดนั้นพร้อมกันปิ้งนะถ้าเราเห็นอาการตอนนี้เดี๋ยวนี้ว่ามันรู้ของมันเองแล้วมันก็คิดของมันเองได้ ปึ้ง ขณะนี้ธาตุชีวิตเรามันจะดีดขาดสะบั้นออกมาเลย มันเห็นความจริงเมื่อไหร่ว่าอาการเหล่านี้ไม่ใช่เราอะ ถ้าเราเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรานะคือธาตุชีวิตมันเห็นอาการเหล่านี้ไม่ใช่ธาตุชีวิต ทีนี้ธาตุชีวิตหรือพวกเราเนี่ยพวกเราจะหลุดออกมาเลย เหมือนเราถูกกระชากออกจากความเป็นคนน่ะ เหมือนพวกเราเข้าไปอาศัยอยู่ในหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง พอเข้าไปอาศัยอยู่ในหุ่นยนต์ตัวนี้เราเป็นธาตุชีวิตที่ว่างเปล่าใสๆเลยนะเป็นมวลพลังงานหนาแน่นมาก พอเราเข้าไปอาศัยอยู่ในหุ่นยนต์ตัวนี้ปึง พลังงานของเราถูกแผ่เข้าไปในสายไฟ สายไฟเส้นนี้ก็มีกระแสไฟไปเลี้ยงโปรแกรม ไมโครโปรเซสเซอร์ก็เริ่มประมวลผลทำงานเริ่มโหลดข้อมูลขึ้นมาที่บันทึกไว้ใน memory ทุกทั้งหลาย เราเริ่มจำความได้อ๋อเฮ้ย อ๋อเราเป็นมนุษย์นี่ ทั้งที่เป็นหุ่นยนต์นะ เฮ้ยเราเป็นมนุษย์นี่อ๋อเราเป็นผู้ชายอ๋อเราเป็นผู้หญิงเราอ๋อแล้วนี่ครอบครัวนี่บ้านเรานี่เริ่มจำได้ข้อมูลทุกอย่างเริ่มมาหมดเลย แล้วทีนี้เริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรามองเห็นทุกอย่างหุ่นยนต์ตัวนี้ก็เริ่มขยับเขยื้อนลืมตาได้ยินเสียงได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสเริ่มขยับเขยื้อนได้ ร่างกายของหุ่นยนต์นี้ก็ทำงานได้เลย จำได้ทุกอย่างเรียนรู้ทุกอย่างแล้วก็จดจำเรียนรู้ทุกอย่างแล้วก็จดจำเรียนรู้ทุกอย่างแล้วก็จดจำบันทึกถือครองว่าเราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้มีเรื่องราวแบบนั้นแบบนี้จำได้หมดเลยนะ พอวันหนึ่ง ถ้าชีวิตนี้ได้ตื่น พวกเราพาธาตุชีวิตนี้ตื่นสังเกตดูเฮ้ย ร่างกายนี้มันทำงานของมันเองนี่ เอ้าแล้วเสียงที่พูดนี้ใคร เอ้ามโนภาพที่นึกนี้ใครเนี่ย อารมณ์นี้เอ้าทำไมมันมีอารมณ์เองมันหายไปเอง เฮ้ยอารมณ์มันทำงานเองเหรอ เฮ้ยที่รู้อยู่นี้มันรู้ของมันเองเลยเนี่ย มันเห็นของมันเองมันได้ยินเสียงเองมันได้กลิ่นเองได้ลิ้มรู้รสชาติเอง เฮ้ย เอ้า เฮ้ยมันรับรู้เองหมดเลยมันคิดเองมันพูดเองมันมีอารมณ์เอง เอ้า เฮ้ยแล้วเราอยู่ไหนถ้าชีวิตถ้ามันได้รู้ความจริงแบบนี้ มันจะเกิดการทวนกระแสมาเห็นว่า เอาถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เราแล้วแล้วเราอยู่ไหน ถ้าชีวิตมันเกิดความเข้าใจปิ้งขึ้นมาว่า ตัวเองนั่นแหละ คือความว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ ไอ้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่เรา ถ้าชีวิตมันหลุดพั่วออกมาเลย อุปมาว่า ถ้าชีวิต พอได้ตัดขาด ไม่เกาะไม่ยึดความรู้ใดๆของหุ่นยนต์ตัวนี้แล้ว อุปมาเหมือนกับว่าถ้าชีวิตมันหลุดออกมาจากหุ่นยนต์ตัวนี้ได้ รู้ไหมว่าเมื่อถ้าชีวิตไม่อาศัยหุ่นยนต์ตัวนี้เกิดอะไรขึ้น มันมันไม่มีความรู้ใดๆเหลือเลยนะ เหมือนกับว่าพอเราออกจากหุ่นยนต์ตัวนี้ปุ๊บอะความเข้าใจที่เราเคยบันทึกไว้เป็นข้อมูลทั้งหมดอะ มันอยู่กับหุ่นยนต์ตัวนั้นนะนี่อุปมานะ อุปมาว่าความรู้ทั้งหลายมันอยู่ในโลกใบนี้หมดเลยเราออกมาจากโลกใบนี้ ความรู้ทั้งหลายที่หุ่นยนต์ตัวนี้เคยเล่ารับรู้มาเคยเล่าเรียนมาเคยใช้ชีวิตมาเคยเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างมา ความรู้เหล่านั้น มันเป็นความรู้ที่มีอยู่ในโลก แต่พอถ้าชีวิตหลุดออกมาแล้ว พวกเราคือไอ้ธาตุชีวิตเนี่ย เรากลับมาเห็นความจริงว่า และเราก็กลายเป็นเนื้อเดียวกันกับความว่างเปล่าทั้งอนันตจักรวาลด้วยนะ พอเรากลายเป็นเนื้อเดียวกันทั้งอนันตจักรวาลเราเรามาเห็นความจริงแบบนี้ได้ และในนี้มันไม่มีอะไรเลยอะ มันไม่ต้องอาศัยร่างกายแล้วอะในเนี้ย ไม่ต้องอาศัยเสียงไว้สื่อสารเพราะมันสื่อสารด้วยการที่กลืนเป็นเนื้อเดียวกันกับทุกอย่าง พวกเราทั้งหลายล้วนเป็นธาตุชีวิตเป็นเนื้อเดียวกันกับทั้งทั้งหมดเลย มันสื่อสารกันโดยการที่กลืนเป็นเนื้อเดียวกัน มันไม่ต้องหาอาหารอ่ะ มันไม่ต้องมีร่างกายไม่ต้องมีพอไม่มีร่างกายมันไม่ต้องมาใส่ เครื่องนุ่มห่มถูกไหม
ธรรมะเพื่อการตื่นรู้ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ แอดปัญญาเก้า